ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยคลิปนี้ก็จะมาลงปาล์มนะที่เราดับสูงๆเนี่ยมาดูกันซิว่าพี่ที่ลาน เขาจะลงกันยังไงจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูราคาวันนี้ก่อนนะ5 บาท 50 สตางค์นะลานประจำของเรากันเลยทีเดียวเชียวไปดูน้ำหนัก โดยรวมว่าเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นนะลงนู่นนะกลัวมาหาซื้อกัน
ฉันว่า 3 ตันท้วน มันเบานี่
เอาเนี่ยมาดูน้ำหนักกันไม่เยอะนะผมมองว่าไม่เยอะ โอ้51 51เท่าไหร่วะ5140นะเลขที่ออก5140นะรวมน้ำหนักโชเฟอร์ด้วยก็ ตัดน้ำหนักโชเฟอร์ก็ประมาณ60เกือบ70กิโลนะโชเฟอร์เรา ถอยหลังเขาดิ แน่นๆครับ ก็2 ตันกว่าๆได้เลย นี่ Evo Cross นะล้อ Evo Cross รัดยางหลินหลงนะก็บรรทุกหนักได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย รอแป๊บในหัวเขาตักอยู่ รอแป๊บ ชอบนะดีแม็กในเกียร์ถอยหลังแทบจะไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์กันเลยเดี๋ยวเชียวแม้อยู่ในโหมด2H นะหรือว่า 2 High นะ แม่นแล้วแม่นแล้ว นะรีโวของเจ้าของร้านก็บรรทุกใช้ได้นะเป็น รายเล็กเหมือนกัน เอาเลย ชิดซ้ายหน่อย ได้เลยนะ ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย ไปเลย ชิดซ้ายซ้าย นี่ครับล้นๆนะมาดูพี่เขาว่าเขาจะเอาลงกันยังไง พี่ทรงผมโคตรเท่เลยวะ นี่ก็คือวิธีการลงจาก รถนะ มีคนสอบถามว่า ถ้าอยากทำลานปาล์มเนี่ยทำยังไง ว่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถามเจ้าของร้านให้นะ ว่าอยากจะเปิดร้านเนี่ยจะเปิดยังไงเปิดไงพี่ ถ้าอยากไปเปิดร้านเปิดไง
แค่นี้เราก็ต้องจ้างเลยต้องจ้างคนลง
ต้องจ้างคนลงนะคนลงกี่คนเดียว
จะรู้ไว้ไม่ดี บาดเตะ
ดูไว้นะหน้าแข้งแหกนะ
มันไม่ค่อยคุ้ม
<laughs> นะก็มีคนสอบถามเดี๋ยวผมพูดคุยไปเรื่อยๆดีกว่าเกี่ยวกับการเปิดลานปาล์มนะ ก็การเปิดลานปาล์มเนี่ยแน่นอนถ้าคุณอยากจะเปิดลานเนี่ยทำเลมันก็สำคัญนะครับ แน่เหมือนของพี่เขาเนี่ยที่เรามาส่งที่ลานเนี่ย ก็ทำเลของเขาที่ค่อนข้างที่จะดีนะเพราะอยู่ติดกับถนนหลักของขนอมนะนี่ โอ้โห ก็คือทลายมาชนกำแพงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนี่เรานั่งบนกำแพงกัน ก็คือทำเลแหละสำคัญนะ ทำเลแล้วก็อะไรอีกนะ มันก็ ต้องให้ได้เยอะนะเขาเรียกว่าต้องได้ผลผลิตจากชาวสวนค่อนข้างที่จะเยอะนะการเอาใจอะไรพวกนี้นะ ก็ต้องหาขาแล้วง่ายๆหาขา การค้าทางธุรกิจอะไรพวกนี้ ก็ทำเล อะไรอีกล่ะต้องมีลูกน้องด้วยนะ หลายอย่างนะ แล้วก็ไปดีลกับโรงงานนะไป collab กับโรงงานเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดต่อโรงงานแหละว่าเราจะไปส่งโรงงานไหนนะเราต้องรู้ด้วยว่าโรงงานที่เราจะไปส่งเนี่ยให้ราคาบวกเพิ่มเท่าไร นะ ถ้าโรงงานยิ่งใกล้ กับจุดลานเทของเราเนี่ยก็จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไรเอาง่ายๆถ้าทำลานเนี่ยก็ต้องเพิ่มกำไรนะ การน้ำมันอะไรพวกนี้นะ สิ มันก็ พูดยากว่ะมันต้องลงรายละเอียดเยอะนะเกี่ยวกับการทำลานปาล์มเนี่ย ขนาดในหัวเรามีที่เยอะๆเนี่ยเราก็ เขาก็มีเหมือนกันนะให้เปิดนะแต่ผมไม่ค่อยไม่อยากเปิดนะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลากับมันเยอะ นะครับเราก็ไม่ค่อยว่างนะลูกน้องเราก็ไม่มีด้วยนะ มันหลายเรื่องนะ6 ล้อด้วยอะไรพวกนี้นะมันก็สำคัญ นะ6 ล้อคนขับ6 ล้ออีกนะรถตักลงทุนก็ตีก็2 ล้านนะเอาง่าย ถ้าไม่มีที่ไปซื้อที่ก็ หลายล้านเหมือนกันนะ นี่ทีมงานเรา เนี่ยหนึ่งในทีมงานเราเหมือนกันนะ พอเราเสร็จแล้วนะครึ่งหนึ่ง เป็นไงคนถูกเบอร์พี่ ถูกเบอร์เป็นไงมั่ง ไม่แล้ว <laughs> อะไรอีกวะ
คือแม่เด็กก็ไม่ตัดใจ
<laughs> ทีมงานเราถูกเบอร์นะหมดแล้ว
แต่ขึ้นรอบเลยเลยผลได้เที่ยวเลย
นะ ไปไหนล้างครับนี่ ฮะพี่ไปไหนล้างนี่
ก็มาเป็น
มา
ของน้องปลาเป็นเกข้างวัดของข้าว
แหมจะดูรถเรานี่ดูรถทีมงานเรากัน นี่ทีมนี้ก็แทงของผมเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วของพี่เขาคนเยอะของเราคนเดียว น่าจะ2เจ้าเนี่ยนี่ วิธีการทุก หลายๆเจ้าก็เอาทางปาล์ม นะปิดนะสำหรับใครที่ ไม่เคยเห็นนะ น่าจะมี ก็สามารถทุกได้หลายเจ้าก็คือทางปาล์มปิดเลยเมื่อก่อนผมเคยทำนะ น้อยๆแบ่งทีมตัดอะไรพวกนี้ก็เคยทำเหมือนกัน พอหลังๆก็ เยอะก็ทุกรถเดียวก็หมดนะ มืดนะ กลวยจูแล้วเลย นะทางปาล์มปิด
ช้าไปทำ
กรณีที่แทงหลายๆ เขาเรียกว่าหลายๆสวนหลายๆเจ้าหลายๆคน
โอ้
เจ้าของอะไรเจ้าของอะไรเงี้ย
เราถึงเอาห้องเดียวเลยบ่น
สุราษฎร์หนึ่งเหมือนกันนะ โอ้ ส้มๆแบบนี้หนึ่งแน่นอนนะครับ
มามันนั่นจางเล็กเลย
ทางเล็ก
จางเล็ก
หนักดีนะ
ก็ว่าเป็นแบบนั้นนะ
กี่เจ้านะพี่ตอนครึ่งนะบรรทุก3เจ้าคุณดู <laughs> 3เจ้า
นี่ไม่ก้าวยาวสิจริงห้าอุ๊บ
คันเดียวทุกหลายๆเจ้าของนะเขาเรียกเจ้านะภาษาใต้เจ้าเจ้า ก็คือหลายๆเจ้าของอ่ะ เจ้าของสวนหลายๆคน
เดี๋ยวหน้านี่ครับ
เราไม่ได้ดูเลยฝั่งนู้นนะ
ว่าเราจะสั่นรู้ดีว่าตู้ไปไม่ผม
นี่ครับรถปีเขาถูกเบอร์นะแต่ว่าใช้ตังค์หมดแล้วนะนี่ ไม่รู้แกสลับยังไงถึงถูกนะ
ไม่อยากแรงเลยซื้อตามตู้โบสี่ตู้
ของเรายังไม่หมดเลยนะนี่ซีราดแปลงนี้ มีเม่นเหมือนกันนะน้องๆสุราษฎร์7แหละซีราดเนี่ย
7-8 ร้อยได้ไหม
เทียบได้นะเทียบ สุราษฎร์7ได้เหมือนกันนะซีราดเนี่ย
ตั้มแล้วการดับ มันเงิน นั่น2 ตัน 3เลยเนี่ย
นี่เห็นไหมคุณต้องมีพื้นที่ลานพื้นที่ทำงานถ้าจะเปิดร้านนะ
ไปตรงเอาจริง
ค่อนข้างที่จะ
ไปไม่เก้า
สักไร่ได้ไหมวะตรงนี้ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะ ก็คือต้องมีพื้นที่อ่ะแล้วก็มีทำมีตังค์ สัก2 ล้าน หรือไม่ถึงก็ได้ไม่ถึง2 ล้านก็น่าจะเปิดได้นะผมมองว่า เห็นเขาเปิดกันเยอะนะบางคนก็ใช้รถกระบะ รถคอกที่ทุกได้5 ตันเนี่ยมีนะผมเห็นมีนะลานแบบวัยรุ่นสร้างตัวอะไรพวกนี้นะก็มีเหมือนกัน ตาช่างก็สักแสน 2 แสนนะอย่างดี นะ200,000นะเอาง่ายอย่างดี ตั้งไว้ก่อน6 ล้อคันละกี่ล้านก็ว่ากันไปนะผ่อนได้นะพวกนี้ผ่อนได้ แต่ว่าลานเทนะก็คู่แข่งก็เยอะนะ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของคุณด้วยนะครับว่ามีปาล์มในกำมือคุณเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะทำลานนะเดี๋ยวการทำลานเนี่ยก็ต้องเจาะลึกต้องลงเขาเรียกว่า ต้องศึกษาเก็บรายละเอียดถามผู้รู้ดีกว่านะ ไม่ยากหรอกไม่ยากถ้ามีตังค์ทำอะไรมันก็ไม่ยากแต่ว่า เนี่ยแหละ การหาขา เส้นทาง อะไรพวกนี้นะมันก็ นะมีผลเหมือนกัน ของเราเนี่ย รู้จักแล้วโรงงานเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะ ถ้าอยากจะเปิดเนี่ยศึกษาโรงงานก่อน <coughs> ว่าพื้นที่คุณอยู่ตรงไหนโรงงาน <coughs> มีกี่โรงนะโรงงานนั้นให้เท่าไหร่โรงงานนี้ให้เท่าไหร่นะ มันจะมีนะมีโควต้าถ้าคุณมีปาล์มให้เขาสัก วันละ10 ตันอะไรเนี่ยวันละ20 ตันเนี่ยก็ได้โควต้าพิเศษได้ราคาเพิ่มมันก็มีเหมือนกัน นะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือปาล์มเนี่ยต้องตัดสุกร่วงนะเดี๋ยวนี้โรงงานมันค่อนข้างที่จะ เคี่ยวกรำนะค่อนข้างที่จะเคี่ยว ปาล์มเม่นปาล์มอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ เคี่ยวเหมือนกัน โรงงานก็จะไม่ค่อยสนใจหรอกว่า <coughs> ว่าไง ปาล์มยังไงนะมันต้องสุกร่วงเท่านั้นนะต้องไม่มีเม่นมันไม่ได้สนใจหรอกว่าพันธุ์ปาล์ม แต่ละพันธุ์เนี่ยเอกลักษณ์ทลายมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่เขาใส่ปุ๋ยแล้ว <laughs> โอ้โหนี่ 0060ไอ้ยะ นะความชื้นมีความชื้นก็ใส่ได้เลย 0060 นะแต่ก็เรายังใส่ไม่ได้เอาเดี๋ยวไปดูหน้ารถกันดีกว่านะครับ นี่ก็เสร็จกันที่เรียบร้อยใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับถ้าทลายกลางๆแบบนี้ก็ใช้เวลาเยอะ นะถ้าทลาย เล็กก็ใช้เวลานานอีกนะครับแต่ถ้าทลายใหญ่เนี่ยลงเร็วแป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้ายกขึ้นช้านะทลายใหญ่เนี่ยเราจะใช้เวลายกขึ้นค่อนข้างที่จะช้า นะเพราะว่ามันใหญ่และก็หนัก ขึ้นเหนื่อยนะ มันจะเที่ยวตลอดเลยโชเฟอร์เราเนี่ย มันเที่ยวได้ทั้งวัน มันเที่ยวอย่างเดียวพอเราไปทำงานยกปลามันบอกโอ้ยปวดเอวปวดหลังซะเหลือเกิน <laughs> แผนในหัวมันเยอะจริงๆ ระวังเล็ก นี่สามเจ้ายังไม่หมดเลยคุณดู โอ้สุดยอด แสดงว่าปาล์มของคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยออกเลยนะของเราก็ไม่ออกเหมือนกัน <laughs> นี่มันเป็นที่สภาพอากาศนะหรือเป็นที่นายกไม่เกี่ยวนะผมมองว่าน่าจะไม่เกี่ยวเอาเดี๋ยวมาดูน้ำหนักรถเปล่ารวมดินแล้วก็รวมโชเฟอร์นะว่ามันจะหนักเท่าไหร่ยังไง ก็จะปิดคลิปแล้ว นะครับ ส่งท้ายรอบนี้นะครับแล้วรอบหน้าค่อยเจอกันใหม่ ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ว่าหนักกว่า MU-X เยอะเลย MU-X ตันนิดๆเอง นี่2 2 2โอ้โหนี่เลข2โอ้เลขเดียวกับป้ายทะเบียนพี่เขาเลยว่ะโอ้สุดยอด นี่ ตอง2แล้วก็0ป้ายทะเบียนของพี่เขาที่ถูกลอตเตอรี่2 3ตัวเหมือนกัน นะครับนี่ดูผมซูมเข้าไปเห็นไหมโอ้ยมันจะบังเกิญอะไรขนาดนี้ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ละกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอยากเห็นอะไรใหม่ๆนะในเจ้า D-Max ใหม่นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิป นะ D-Max ตัวใหม่นะ2024นะครับไม่รู้เขาเปิดตัวหรือยังนะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม